ในอนิเมะเรื่องกินทามะนั้นจะมีพวกมนุษย์ต่างดาว ซึ่งในเรื่องจะเรียกว่าชาวสวรรค์ที่ได้เข้ามารุกรานโลก หนึ่งในชาวสวรรค์นั้นมีอยู่หนึ่งเผ่านะคะที่แข็งแกร่งเหนือสิ่งมีชีวิตอื่นใด ชื่นชอบการต่อสู้และกระหายสงครามเป็นอย่างมาก เผ่าที่ว่านั้นนะคะมีชื่อว่าเผ่ายาโตะ และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับชนเผ่ายาโตะกันนะคะว่าในเรื่องกินทามะเนี่ยจะมีใครบ้าง ก่อนอื่นเราจะมาขอเล่าเรื่องราวของเผ่ายาโตะกันก่อนสักเล็กน้อยนะคะ เผ่ายาโตะนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ดาวโคอัน ซึ่งเป็นดาวที่ห่างไกล ดวงดาวนี้มักมีสภาพอากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ตลอดเวลา น้อยมากที่จะแดดออก ในอดีตนั้นดาวโคอันเป็นดาวที่สงบสุข แต่ก็ได้เกิดสงครามกับดาวดวงอื่นขึ้นเพราะลักษณะนิสัยของผู้อยู่อาศัย อย่างชาวเผ่ายาโตะที่ชื่นชอบการต่อสู้และกระหายสงครามสุดๆ ทำให้ดาวโคอันถูกเพ่งเล็งจากดาวดวงอื่นด้วยเหตุนี้ทำให้ดาวโคอันจึงต้องถูกกองทัพพันธมิตรจากดาวดวงอื่นถล่มโจมตีใส่ จนทำให้เกิดความเสียหายและประชากรล้มตายเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าห้าวนักก็โดนยำซะเลยนะคะ เผ่ายาโตะที่เหลือรอดจากการโจมตีได้แยกย้ายกันออกไปอาศัยอยู่ที่ดาวดวงอื่น แต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะที่ยังคงอาศัยอยู่ที่ดาวโคอัน แต่คนที่เลือกอยู่ก็ต้องอยู่อย่างลำบากเพราะสภาพอากาศที่เป็นพิษและบ้านเมืองที่พังพินาศ ด้วยเหตุผลนี้นะคะมันจึงทำให้เผ่ายาโตะนั้นกลายเป็นเผ่าที่หายากที่เหลือน้อยมากๆ ในจักรวาลเผ่ายาโตะนั้นมีพละกำลังที่เหนือกว่าเผ่าอื่นเป็นอย่างมาก มีสัญชาตญาณการสังหารและกระหายเลือดมาก มีความอดทน ความสามารถในการปรับตัว ปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว ประสาทสัมผัสที่เหนือชั้น ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเหนือกว่ามนุษย์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยว่ากันว่านะคะเผ่ายาโตะคนหนึ่งนะคะเทียบได้กับทหารหลายร้อยนายเลยนะคะ ซึ่งก็ทุกคนที่ได้ดูเรื่องกินทามะมาแล้วนะคะ ก็จะสังเกตเลยนะคะว่าฉากที่เปิดตัวชนเผ่ายาโตะแต่ละทีนะคะ ค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็น่ากลัวเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาต่อสู้เนี่ยถ้าชนเผ่ายาโตะนะคะ โดนแทงหรือได้รับบาดเจ็บนะคะ เขาก็ยัง ต่อสู้ไปได้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าหัวใจไม่หยุดเต้นเนี่ยก็จะสู้ไม่ถอยเหมือนกันนะคะ แต่ถึงแม้ว่ายาโตะจะมีความแข็งแกร่งเหนือเผ่าอื่นมากๆ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่เช่นกันนะคะ นั่นก็คือพวกเขาจะไม่ค่อยชอบแสงแดดนะคะ เมื่อโดนแสงแดดนานๆ ร่างกายของพวกเขาจะเริ่มอ่อนแอลงอย่างช้าๆนะคะ และอาจถึงตายได้เลยทีเดียว ซึ่งพวกเขานะคะก็จะมักพกร่มนะคะ เอาไว้กางกันแดดอยู่เสมอนะคะ แถมร่มของเขาก็ยังใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้ได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ชนเผ่ายาโตะนะคะยังมีประเพณีหรือสัญชาตญาณนะคะที่เก่าแก่ลึกลับนะคะซ่อนไว้อยู่อีกด้วย นั่นก็คือถ้าเผ่ายาโตะมีลูกชาย ลูกชายคนนั้นจะพยายามฆ่าบุพการีของตัวเองให้ได้เพื่อเป็นการแสดงความแข็งแกร่งและความเหนือกว่าของตัวเอง อย่างที่เราจะเห็นในเนื้อเรื่องนะคะว่าคามุอินั้นพยายามที่จะฆ่าพ่อของตัวเองอย่างอุมิโบสึนะคะจนทำให้อุมิโบสึเนี่ยบันดาลโทสะเกือบจะฆ่าลูกชายของตัวเองให้ตายคามือเลยทีเดียวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามประเพณีนี้นะคะได้ถูกยกเลิกไปนะเพราะว่าชนเผ่ายาโตะนั้นใกล้ที่จะสูญพันธุ์เต็มทีแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาดูกันว่าในเรื่องกินทามะนั้นมีตัวละครอะไรบ้างที่เป็นเผ่ายาโตะนะคะ คนแรกก็คืออุมิโบสึนะคะ ถือได้ว่าเป็นจุดสูงสุดของเผ่ายาโตะเลยนะคะ คนนี้เขาแข็งแกร่งจนแม้แต่ยาโตะด้วยกันเองก็ยังต้องยอมรับนะคะ โดยหน้าที่ของเขาก็คือการท่องไปทั่วจักรวาลนะคะ เพื่อคอยกำจัดพวกเอเลี่ยนที่ชั่วร้ายนะคะ หรือว่า Alien Buster หรือแม้แต่ช่วยทำให้ดาวดวงต่างๆนะคะพ้นจากภัยพิบัติก็เป็นฝีมือของเขาทั้งหมด ด้วยเหตุนี้นะคะ เขาจึงได้ชื่อว่าเป็นนักเก็บกวาดของจักรวาลนะคะ ภายหลังเขาเองนะคะก็ได้กลายเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ จนแม้แต่รัฐบาลของโลกเองก็ยังรู้จักวีรกรรมของเขานะคะ ที่ว่ากันว่าเป็นการกอบกู้ดวงดาวมานับไม่ถ้วนนั้นได้โด่งดังเป็นอย่างมาก ความยิ่งใหญ่นี้เองกลายเป็นโฆษณายาปลูกผมที่มีความยาวถึง 30 นาทีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งที่เป็นแบบนี้นั่นก็เพราะว่าเขาหัวล้านนะคะแหมหัวล้านเนี่ยก็โดนล้อทั้งเรื่องเลยนะคะสำหรับคุณอุมิโบสึของเรานะคะ แม้ว่าเรื่องราวของอุมิโบสึนะคะจะรุ่งโรจน์และน่าชื่นชมเพียงใด แต่เขาก็กลับเป็นคนที่ล้มเหลวนะคะในเรื่องของครอบครัวเป็นอย่างมาก ในวัยหนุ่มนั้นด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้อุมิโบสึต้องเดินทางไปทั่วจักรวาลเพื่อช่วยเหลือภรรยาของเขา แต่มันก็กลับสูญเปล่านะคะ เขาสูญเสียภรรยาที่รักยิ่งไปอย่างน่าเศร้า มิหนำซ้ำลูกชายของเขายังคิดต่อต้านเขาและหนีออกจากบ้านไป ซึ่งเรื่องราวในอดีตของโอมิโบสึนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปเล่าแยกอีกทีนึงนะคะ รอติดตามชมกันได้เลยนะ
俺たちバカ親。
คนต่อมานะคะก็คือราชาแห่งรัตติกาลโฮเซนนั่นเองนะคะ ที่ต้องเรียกว่าเป็นราชาแห่งรัตติกาลก็เพราะว่าเขาเป็นผู้ปกครองย่านโคมแดงนะคะ ย่านแห่งการค้าประเวณีที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อย่างโยชิวาระนะคะ โดยเมืองโยชิวาระนั้นเป็นอู่ต่อเรือสำหรับสร้างและซ่อมแซมเรือให้กับรัฐบาลบาคุฟุนะคะ มันจึงเป็นฐานใต้ดินที่สามารถเปิดหลังคาออกได้ปัจจุบันเมืองนี้นั้นก็ได้เปลี่ยนไปเนื่องจากรัฐบาลที่ฉ้อฉลนะคะ มันกลายเป็นเมืองที่อยู่นอกเหนือกฎหมายและถูกปกครองโดยชาวสวรรค์เผ่ายาโตะอย่างโฮเซนนั่นเอง เขานั้นเป็นเผ่ายาโตะอีกคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมาก ความแข็งแกร่งของเขานั้นเทียบเท่าได้กับอุมิโบสึเลยนะคะ เพราะในอดีตนั้นโฮเซนได้ตั้งตัวเองเป็นราชาแห่งเผ่ายาโตะ แต่แม้ว่าเขาจะเป็นราชา แต่เขาก็ไม่อาจจะชนะอุมิโบสึได้ ทั้งคู่ได้ต่อสู้กันอย่างยาวนานถึง3วัน3คืนแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินแพ้ชนะกันแต่อย่างใด เนื่องจากอุมิโบสึนั้นปวดท้องต้องการเข้าห้องน้ำ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะคะ ก็ต้อง เรียกว่าให้ขี้ก่อนไปรบนะคะ นอกจากนี้เองโฮเซนยังเป็นผู้ก่อตั้งกองกำลังรบหน่วยที่ 7 แห่งโจรสลัดอวกาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างฮารุซาเมะอีกด้วย โฮเซนนั้นได้ก่อเรื่องราวที่โหดร้ายมากมายนะคะ จนเมื่อเขาอายุมากขึ้น เขาก็ได้ถอนตัวออกจากการเป็นโจรสลัดอวกาศ และกลับมาปกครองเมืองโยชิวาระ นอกจากนี้ราชาแห่งรัตติกาลอย่างโฮเซนก็ยังมีประเด็นกับหญิงสาวที่เป็นโสเภณีอันดับหนึ่ง และว่ากันว่าสวยที่สุดในโยชิวาระอย่างโฮนิวะอีกด้วย
地球人風情にこの野王の鎖断ち切れるか。
คนต่อมาก็คือคามุอินะคะ ก็คือลูกชายของอุมิโบสึนั่นเองนะคะ เขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แข็งแกร่งและโหดมากๆเลยทีเดียวนะคะ ความแข็งแกร่งของพ่อได้ส่งต่อมายังคามุอิเต็มๆ แต่คามุอิเลือกเดินเส้นทางที่แตกต่างออกไป ในวัยเด็กเขามักจะอยู่บ้านดูแลแม่ของตัวเองที่ป่วยและคอยเลี้ยงดูน้องสาว ในช่วงที่อุมิโบสึไม่อยู่บ้าน เขาก็มักจะมีเรื่องชกต่อยกับผู้อื่นอยู่เสมอ จนอุมิโบสึต่อว่าอยู่บ่อยๆ และการที่อุมิโบสึออกเดินทางจากบ้านไปอย่างยาวนานนั้น คามุอิก็มีความคิดที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องครอบครัว และเขาก็ไม่ชอบมากๆกับการกระทำของอุมิโบสึที่เอาแต่ทำงานจนไม่สนใจครอบครัว สุดท้ายแล้วคามุอิก็รู้ว่าสาเหตุที่แม่ของตัวเองป่วยนั้นก็เกิดจากตัวพ่อของเขานั่นเองนะคะ เขามีความคิดที่จะต่อต้านพ่อของตัวเอง และก็ได้ตัดสินใจออกจากครอบครัวไป คามุอินั้นเลือกที่จะเข้าร่วมกับโจรสลัดอวกาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างฮารุซามิ เขาแข็งแกร่งและโหดเหี้ยมทำสงครามฆ่าคนไปมากมาย เป็นปีศาจเลือดเย็นที่ไร้ความปราณี เขาฆ่าคนได้อย่างไม่รู้สึกผิด และมักจะทำหน้ายิ้มแย้มอยู่เสมออีกด้วย ตามความคิดของแอดแล้ว ในช่วงท้ายๆของเรื่องนะคะ คามุอินั้นน่าจะแข็งแกร่งกว่าผู้เป็นพ่ออย่างอุมิโบสึไปแล้วก็ได้นะคะ
第七師団団長、バカ息子が務めるよ。
คนต่อมาก็คือคางูระค่ะ คางูระนั้นถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักในเรื่องกินทามะเลยก็ว่าได้นะคะ เธอคือลูกสาวของอุมิโบสึเป็นน้องสาวของคามุอิ ถึงแม้เธอจะมีสายเลือดเผ่ายาโตะอยู่ในตัว แต่เธอก็กลับอยากที่จะใช้ชีวิตเป็นเด็กสาวธรรมดา ในเนื้อเรื่องนั้นคางูระจะเป็นเด็กที่ขี้เล่น เป็นคนซื่อๆดูไร้เดียงสามาก ก่อเรื่องมากมายให้คุณกินและชินปาจิ แต่ถึงอย่างนั้นเอง คางูระก็มักจะมีมุมที่รักสัตว์ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมักจะผูกมิตรกับผู้อื่นอยู่บ่อยๆ อย่างไรก็ตามแล้ว อย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่าในตัวของเธอนั้นมีเลือดของเผ่ายาโตะไหลเวียนอยู่ เรื่องการต่อสู้และพละกำลังของเธอนั้นนับได้ว่าสร้างความประหลาดใจให้กับคุณกินและชินเซนกุมิสุดๆ โดยพวกเขามักจะเรียกคางูระว่ายายเด็กสาวพลังช้างนั่นเองค่ะ ในช่วงที่เพื่อนๆของเธอเข้าตาจนสุดๆ สัญชาตญาณเผ่ายาโตะของเธอก็มักจะตื่นขึ้น เธอจะไล่ฆ่าศัตรูอย่างโหดเหี้ยม และจะไม่หยุดจนกว่าศัตรูจะตาย ในวัยเด็กนั้นคางูระได้อาศัยอยู่กับครอบครัว แต่เมื่อครอบครัวได้พังทลายลง เธอก็ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการ จึงได้มาที่ดาวโลกเพื่อทำเรื่องสนุกๆ และก็ตามเนื้อเรื่องเลยนะคะ ที่เธอได้พบกับคุณกินและชินปาจิ พร้อมกับได้ทำงานที่ร้านสารพัดรับจ้างนั่นเองค่ะ
ない戦争やめるある。地球が吹っ飛ばさたらお前たちも一緒に死ぬあるよ。
คนต่อมานะคะก็คืออาบุโตะค่ะ อาบุโตะนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญกับคามุอิมากๆเลยนะคะ ชายฉกรรจ์ชาวเผ่ายาโตะผู้นี้นั้นเป็นสมาชิกของโจรสลัดอวกาศฮารุซาเมะหน่วยที่ 7 นะคะ ซึ่งเป็นคนที่พาคามุอิเข้ามาเป็นสมาชิกของฮารุซาเมะนั่นเอง เขาคอยดูแลและเป็นคู่หูคามุอิอยู่เรื่อยมานะคะ จนคามุอิได้ขึ้นเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 7 ซึ่งทำให้เขาได้กลายเป็นรองหัวหน้าไปโดยปริยายนะในเรื่องความแข็งแกร่งนั้นอาบุโตะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แข็งแกร่งมาก เขาเป็นคนที่เยือกเย็นแต่ก็ไม่ได้ไร้สาระนะคะอาบุโตะมักที่จะไม่ชอบนะคะเวลาที่เห็นเผ่ายาโตะด้วยกันต้องมาต่อสู้กันเอง อย่างเช่นในตอนที่คามุอิได้เข้าต่อสู้กับโฮเซน เขาได้เข้าไปหยุดการต่อสู้จนทำให้เสียแขนของตัวเองไปหนึ่งข้างเลยทีเดียว จากที่เราสังเกตนะคะอาบุโตะนั้นมักจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเผ่าของตัวเองเป็นอย่างมาก เขามักจะใจอ่อนชอบช่วยเหลือเด็กนะไม่ว่าจะเป็นคามุอิหรือแม้แต่ตอนที่ต่อสู้กับคางูระนะคะอาบุโตะก็ได้ช่วยเหลือคางูระในตอนที่การต่อสู้จบลงอีกด้วยนะคะ ก็นับได้ว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว
拳、一体どちらが重いかな？正解は。
คนต่อมานะคะก็คือโคกะค่ะ โคกะนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะคะ เธอเป็นภรรยาของอุมิโบสึพร้อมกับเป็นแม่ให้กับคามุอิและคางูระนะคะ ที่เธอเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจนะก็เพราะว่าเธอเป็นผู้อยู่รอดเพียงคนเดียวบนดาวบ้านเกิดของเผ่ายาโตะอย่างดาวโคอันนั่นเองนะคะ ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายนะคะ เป็นรังของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์หลายชนิด ไร้ซึ่งอาหารนะคะคำถามก็คือเธออาศัยอยู่ได้อย่างไรคำตอบก็คือเธอเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่เกิดจากพลังของอัลทานานั่นเองนะคะ ซึ่งมันทำให้เธอแข็งแกร่งที่สุดนะคะ หลายคนคงจะสงสัยว่าอัลทานานั้นคืออะไร อัลทานานั้นคือพลังงานที่อยู่บนดาวเคราะห์ ซึ่งมันจะมอบความเป็นอมตะให้กับสิ่งมีชีวิตนะคะ โคกะนั้นได้รับพลังของอัลทานาทำให้เธอมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องกินอะไรเลย แต่ถึงอย่างนั้นเธอเองก็ต้องมีชีวิตอยู่อย่างลำพังบนดาวเคราะห์ ซึ่งว่ากันว่าเธออยู่บนดาวโคอันมาแล้วนับพันปีนะคะทำให้ส่วนลึกในใจของเธอนั้นรู้สึกเหงาเป็นอย่างมาก และความรู้สึกพื้นฐานของเธอนั้นมันด้านชาไปหมด จนอยู่มาวันหนึ่งเธอก็ได้พบเข้ากับอุมิโบสึนะคะที่กลับมาเยี่ยมดาวบ้านเกิด ซึ่งเมื่อได้พบกันนะคะ เรียกได้ว่าแหนมของอุมิโบสึนั้นนะคะ ชูชันขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ สัญชาตญาณของเผ่ายาโตะนะคะบอกกับเขาว่าอยากจะสืบพันธุ์กับโคกะนั่นเองนะคะ ในช่วงแรกนั้นโคกะไม่ได้ยอมรับในตัวของอุมิโบสึนะทำให้อุมิโบสึต้องตามตื้อตามจีบอยู่นานเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอุมิโบสึก็สามารถเอาชนะใจโคกะได้ โคกะได้ตัดสินใจที่จะทิ้งดาวบ้านเกิดของเธอ ไปอยู่ที่ดาวราคุโยเพื่อสร้างครอบครัวกับอุมิโบสึแต่ด้วยเหตุที่เธอจากดาวโคอันไปนี่เองมันจึงทำให้ร่างกายของเธอนั้นอ่อนแอลงไปอย่างมาก และเมื่อเธอคลอดลูกของเธอทั้งสองคนสำเร็จแล้ว อาการป่วยของเธอจึงทรุดลงสุดๆนะคะ อุมิโบสึผู้เป็นสามีจึงได้พยายามเดินทางทั่วอวกาศ เพื่อที่จะหาทางรักษาเธอ สุดท้ายแล้วอุมิโบสึก็ได้พบกับคริสตัลอัลทานาแต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็ไม่ทัน เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายกับครอบครัว และเธอก็ได้จากไปอย่างน่าเศร้า คนต่อมาก็คือมุสึค่ะ มุสึนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นเผ่ายาโตะ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าในเนื้อเรื่องนั้นเธอไม่ค่อยจะได้โชว์ความสามารถในการต่อสู้สักเท่าไหร่ ในอดีตมุสึนั้นเป็นลูกสาวของชิโดริอัน เป็นองค์กรที่ก่อตั้งโดยเผ่ายาโตะ ซึ่งหาผลประโยชน์โดยการเป็นโจรสลัดค้าทาส ด้วยเหตุนี้เองเธอจึงถูกเลี้ยงดูมาอย่างโจรสลัด เมื่อเธออายุได้ 14 ปี เธอก็ได้เป็นรองหัวหน้าหน่วยที่ 2 ซึ่งค่อนข้างที่จะขัดกับความตั้งใจของเธอเป็นอย่างมาก ในช่วงวัยเด็กของเธอนั้นได้มีโอกาสรู้จักกับอุมิโบสึซึ่งอุมิโบสึก็ได้เล่าเรื่องราวของเขาให้กับเธอได้ฟังอีกด้วย อย่างไรก็ตามแล้วกลุ่มชิโดริก็ได้ล่มสลายลงเพราะพ่อของเธอเสียชีวิต และทาสทุกคนก็ถูกปล่อยให้เป็นอิสระ ในช่วงนั้นเองมุสึก็ได้รู้จักกับซากาโมโตะ ทัตสึมะ ทั้งคู่ก็ได้ร่วมกันก่อตั้งกลุ่มที่ชื่อว่าไคเอนไต และทำธุรกิจร่วมกันอย่างรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ
ウレンゼよ。
คนต่อมาก็คืออุนยูค่ะ อุนยูนั้นเป็นทหารคนหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดอวกาศฮารุซาเมะสังกัดหน่วยที่ 7 เขาปรากฏตัวออกมาพร้อมกับพวกคามุอิและอาบุโตะ แต่ก็ไม่ทันจะได้โชว์ความสามารถอะไรนะคะ เพราะเขาได้เสียชีวิตจากการเข้าไปหยุดการต่อสู้ของคามุอิและโฮเซนนั่นเอง มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าถ้าไม่แลกด้วยชีวิตและแขนข้างหนึ่งของอาบุโตะนั้น ก็คงจะไม่สามารถที่จะหยุดการต่อสู้ของทั้งคู่ได้ และคนสุดท้ายก็คือมาสเตอร์ซัน มาสเตอร์ซันนั้นปรากฏตัวออกมาในช่วงท้ายของเรื่อง เขาเป็นตำนานทหารรับจ้างผู้อาวุโสแห่งเผ่ายาโตะ มีความเชี่ยวชาญด้านพลังชีกง ซึ่งเป็นศาสตร์การฝึกฝนสุขภาพแบบจีนโบราณ สามารถควบคุมลมหายใจหรือฟื้นฟูชีวิตได้อย่างอิสระ และควบคุมอายุขัยของตัวเองได้ อย่างที่เราได้เห็นมาสเตอร์ซันที่ในตอนแรกนั้นดูเป็นคนแก่ถือไม้เท้า แต่เมื่อเขาจำเป็นจะต้องต่อสู้ ร่างกายของเขาก็จะมีความแข็งแกร่งกำยำสุดๆ เขาสามารถปรับร่างกายของตัวเองให้ใหญ่หรือเล็กลงได้เพื่อหลบการโจมตี ซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษของเขา แต่ถึงแม้ว่ามาสเตอร์ซันจะแข็งแกร่งแค่ไหน เขาก็ได้ถูกจัดการโดยคามุอิและคางูระลงนั่นเองนะคะ
の宿というものを見せてやろう。
และทั้งหมดนี้นะคะคือเผ่ายาโตะในเนื้อเรื่องกินทามะนะคะ ส่วนพวกทหารกิกี้ที่ไม่มีชื่อนะคะ ในเนื้อเรื่องเราไม่พบข้อมูลก็จะไม่ขอพูดถึงในคลิปนี้นะคะ และหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ